นี่ครับนะ
โอ้
ปลาที่เราได้มานะ
โอ้
ตอนนี้ มีปลาสลิดตัวใหญ่มากนะปลา
น้ำ
ช่อน น้ำท่วมพัทยานะครับซึ่งเราจะ ไปดูอีกนะอาจจะมีหลายตัวนะไม่ได้มีตัวเดียว
ตัวใหญ่มากเลยพี่ มีอีกว่าเนี่ยมีอีกว่า เอาไปอันนี้ต้มยำเลยต้มยำ ต้มยำ ตายดี ต้มยำ
รับได้เลย
ขายเท่าไหร่พี่ขายเท่าไหร่
นะ
ขายเปล่า
ไม่ขายครับต้มครับ
<laughs> น้ำท่วมพัทยา ไหลออกมาจากท่อนะ